นี่ครับฝนตกหนักมากเลยครับและดูนี่ นี่ครับ ลงนะครับ
น้องไนท์มาทำอะไรคะวันนี้ ตัดผมเหรอครับ
จะมือเดือนอยู่ไหนเนี่ย ตั้งได้
มารอช่างตัดผมเหรอคะ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะมาเนาะ
เก่งแล้วครับที่ติดประกอบครับ
ตัดทรงไหนคะวันนี้ หล่อไหมคะเนี่ย
คนที่หล่อๆครับ
นี่เหรอคะช่าง เสื้อแดงนี่เหรอคะช่าง จะตัดได้ไหมคะคนนี้ วันนี้นะคะพี่เดย์มาตัดผมให้น้องไนท์ค่ะ จะออกมายังไงเดี๋ยวมาชมกันนะคะทุกคน
ฮะ ดูเอียงไว้เอียง ฮ่า จักรจี นี่ช่างตัดผมเนี่ยนะ ไม่ยอมไม่ครับ
จะรอดไหมคะเนี่ย อ้าวลูกค้าหนี